กองปลาแตกอีกแล้วครับมื้อนี้เห็ดปวก
อันนี้ก็ได้
พ่อว่าเจ๊
เคยได้เขา
เจนี่สไป ยายน้อม
มัน
อาเจ๊
ใบจนว่าโยดเมื่อวานเขาบ่ลงมา
เปิดดอกโอ้นี่ดอกยังนี่ครับเจ๊พ่อแม่นนี่ไหม ต้นยังนี่
งาม
ฮะ อุ้ยสไป นี่ยังเนี่ยเจ๊เบิ่งเจ๊มันดอกต้นยังเคยเห็นอยู่บ่เนี่ย
เห็นอยู่แต่ว่ามันเกิดธรรมชาติ
โอ้ต้นนี้ที่มันหุบกินแมลงบ่ โอ้ โอ้โหงามเลยวะ อ่ะไปเก็บเห็ดต่อครับผม หลายอีหลีแต่ว่า หือ
เต็มอยู่ เต็มไหมเอาไปเลย
เต็มโพ่นอยู่เว้ย ไอ้พี่เด้อกูเก็บไว้พี่ก็มี ยายน้อมพลาดแล้วเมื่อวานเห็ดบักวูหลายคันมัน เอาเมื่อวานนี่คือสิโอ้โหเนี่ยแถวนั้นครับหลายอีหลีแต่ว่า เอาไว้เพิ่นเกิดใหม่นะครับมันสิไปทั้ง เคลื่อนวางเลยล่ะเห็ดมันจากเฒ่าจังน้อยเลยเนาะ ก็เลยบ่พากันเก็บเลยหลายคักหลายแน่อีหลีนะ ยายน้อมมาเป็นผู้มาเซเว่เมื่อวานเห็นเอาไปสองดอก ซาบลาบอยู่บ่เห็นว่าซั่น โอ้โหพลาดพลาดพลาด นี่ลักษณะดินนี่พุยๆยุ่ยๆอย่างสิ มันต้นนี่ยังครับเมื่อกี้เขามาเก็บเห็ดเห็นนี้ทั้งปุ่นก็หลายครับนั่นนี่ สงสัย ดอกลักษณะนี่ ดอกไม้ป่าล่อกินแมลงแมลงบินเขาปุ๊บบอกงี้เลย นี่เป็นจังซี่ครับแต่ว่ามันหลายนะงาม อยู่ทั้งปุ่นมันสิเป็นพุ่นนะพุ่นนะพุ่น มาทั้งผีก็มีเนาะ เขามาเก็บเห็ดครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะมื้อวานก็มาสองรอบยายน้อมยายนา ยายนี่ <laughs> เดี๋ยวมานํเพิ่นรอบแรกครับมื้อนี้พาเพิ่นมาอีก ก็พอได้อยู่ครับเห็ดแต่ว่ามาเจออันนี้เนาะ ดอกมันคืองามแท้เลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งครับผู้ใดรู้จักคอมเมนต์มาบอกนะครับต้นนี้ยัง <laughs> ขุนหลายหลาย น่าสนใจครับเนี่ยวิถีชีวิตหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับมื้อนี้เก็บเห็ด หลังจากที่ลงทงใส่บงใส่เบ็ดหลายคลิปแล้วคลิปนี้เก็บเห็ดครับผม สภาพป่าจังหน่อยสภาพไม้เห็ด ลายครับเห็ดเมื่อกี้ไปพ้อกลุ่มบางอย่างคันมัน แต่ว่ามันเฒ่าเนาะเออมัน เอาบ่ได้ครับต้องปล่อยไว้เพิ่นเป็นเชื้อ ฤดูกาลต่อไปเพราะว่าโอ้หลายคักหลาย แต่มันบ่เฒ่าก็โห ยายหน้านี่สองตานี่ก็ <laughs> นี่ครับ นอนหนูครับคือเก่าครับยายหน้ายายน้อมยายนี่ ดียายน้อยบ่มาอีกพี่แต่นอนหนูทั้งนั้น <laughs> ออกมาถึง ครับทางแล้วครับบัดนี้ก็สิ เดินทางกลับแล้วครับ